คำแถลงข่าว ชมรมรักมุกดาหาร โดยร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักมุกดาหาร เรื่องขอให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีมีข้อสงสัย ซึ่งทำให้เกิดคำถาม และข้อสงสัย ในหมู่ประชาชนว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องหรืออยู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของอดีตเลขานุการนักการเมืองรายนี้อย่างไร เรียนนายอำเภอเมืองมุกดาหาร อ้างถึง หนึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ มาตรา สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสาม พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พุทธศักราช สองสี่ห้าเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่ ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ในฐานะประธานชมรมรักมุกดาหาร ซึ่งเป็นองค์กรการเมืองภาคพลเมืองที่ถือกำเนิดขึ้นตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย โดยมีพันธกิจสำคัญในการปกป้องสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของประชาชน รวมทั้งทำหน้าที่ตรวจสอบ และทวงถามความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อธำรงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมความเสมอภาคและความโปร่งใสในสังคม ปรากฏข้อเท็จจริงว่ามีการเผยแพร่ภาพถ่าย และข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊ก บัญชีส่วนตัวของอดีตเลขานุการนักการเมือง และภริยา ซึ่งได้ประกาศตนว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง และเขตจังหวัดมุกดาหาร โดยในโพสต์ดังกล่าวได้แสดงภาพกิจกรรมมอบสิ่งของแก่ประชาชนในงานพิธี และกิจกรรมสาธารณะพร้อมข้อความระบุว่าสิ่งของที่นำมามอบได้รับการสนับสนุนจากอดีตเลขานุการนักการเมืองรายนี้ และมีการมอบหมายให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เป็นผู้แทนในการส่งมอบ ภาพถ่ายและข้อความที่เผยแพร่ดังกล่าวถูกตั้งค่าเป็นสาธารณธรรมให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ โดยไม่จำกัด และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารทั้งนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าภาพถ่ายได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากำนันและผู้ใหญ่บ้านในบางตำบลปรากฏตัวเป็นผู้แทนในการส่งมอบสิ่งของโดยอ้างอิงถึงอดีตเลขานุการนักการเมืองซึ่งอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและข้อสงสัยว่ากำนันและผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่และเป็นข้าราชการตามกฎหมาย ซึ่งทำให้เกิดคำถามและข้อสงสัยในหมู่ประชาชนว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องหรืออยู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของอดีตเลขานุการนักการเมืองรายนี้อย่างไรหรือถูกนำไปแอบอ้างเพื่อสร้างความนิยม และคะแนนเสียงแก่บุคคลทางการเมือง การกระทำหรือการปรากฏตัวในลักษณะดังกล่าวย่อมมีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในระบบราชการและความเป็นกลางของเจ้าหน้าที่รัฐอีกทั้งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำ ที่ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญซึ่งบัญญัติ ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตและยึดมั่นในหลักความเป็นกลางรวมทั้งอาจฝ่าฝืนระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการวางตัวเป็นกลางทางการเมืองของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่อันเป็นข้อบังคับสำคัญที่เจ้าหน้าที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดังนั้นเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดและเพื่อธำรงเกียรติคุณของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่รวมถึงเพื่อป้องกันมิให้มีการนำตำแหน่งหน้าที่ของรัฐไปใช้เอื้อประโยชน์ทางการเมืองแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งชมรมรักมุกดาหาร จึงใคร่ขอให้นายอำเภอเมืองมุกดาหารใช้อำนาจตามกฎหมายแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยมีประเด็นที่ควรตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในภาพถ่ายและข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงการแอบอ้างของอดีตเลขานุการนักการเมืองรายดังกล่าวเท่านั้น หากเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงขอให้ตรวจสอบว่าการที่กำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมและปฏิบัติหน้าที่ ในกิจกรรมดังกล่าวได้รับคำสั่งมอบหมาย หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับอดีตเลขานุการนักการเมืองโดยตรงหรือไม่และการปฏิบัติดังกล่าวเป็นไปตามกรอบกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่ หากการตรวจสอบพบว่ามีการฝ่าฝืนต่อระเบียบกฎหมายขอให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัดเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบราชการ ทั้งนี้ชมรมรักมุกดาหารขอความอนุเคราะห์ให้นายอำเภอเมืองมุกดาหาร แจ้งผลการดำเนินการภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือฉบับนี้เพื่อให้ชมรมสามารถนำข้อมูลไปเผยแพร่ต่อสาธารณะอันจะเป็นการยืนยันความโปร่งใสความตรงไปตรงมาและสร้างความมั่นใจว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองท้องที่ยังคงเป็นไปโดยยึดมั่นในหลักความเป็นกลางและหลักนิติธรรม ชมรมรักมุกดาหารในฐานะองค์กรการเมืองภาคพลเมืองขอแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่า จะยืนหยัดปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ของประชาชนควบคู่กับการธำรงเกียรติและศักดิ์ศรีของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่โปร่งใสเป็นธรรมและสอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย ด้วยความเคารพและศรัทธาในพลังอำนาจของประชาชน ลงชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักมุกดาหารผู้ร้องเรียน